มวยไทย ห้ายกนะครับผมลุมพินีนะครับในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปอนด์ระหว่างนักชกจากประเทศบราซิลนะครับผมประเทศไทยครับผม เก้าหมื่นสกสุไหนยิมนะครับผมจะพบกับน้องบีบีบอยบ็อกซิ่งยิมครับในคู่หกและยังมีคู่ชิงของศึกมวยรอบ ชัยโยด้วยในคู่เจ็ดของเราครับตอนนี้พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาสู้กันต่อในคู่หกแน่นอน
เซนิ Unstoppable Power เครื่องมือช่างคุณภาพเยี่ยม แข็งแกร่งเหนือชั้น ทนทานใช้งานง่าย Exclusive at Global House ศึกมวยรอบ Global House กลางปี
โอเคมาเก่งมาก อ่ะ
หืม
ยาเอาใส่เรียบร้อยละ เอายาใส่ให้เรียบร้อยละ
เม็ด
สามเม็ดครึ่ง
หมดแล้ว
อืม ใส่หมดแล้ว กินได้เลย
อืม
ซุปเปอร์แชมป์สามสีสามสไตล์ที่ละสามร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศสแกน คิว อาร์ Code โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม
อืม ถูกแล้ว อืม อืม อืมอืม
เดี๋ยวอ่ะน้ำ
อืมอืม
เปิดฝาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เข้าจอเข้าใจให้นะคะ กินน้ำอีกป่ะ โอเค โอ้โอ้โอ้เอ็นลงไปแล้วเป็นคนเอ็นลงไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวทำได้อย่างนี้
หืม หมดเลยป่ะ
ฮะ
หมดแล้วป่ะ หมดไปแล้วป่ะ
หมดแล้วไหนติดฟันหรือเปล่า ติดฟันหรือเปล่ายาติดฟันหรือเปล่า เอออ๋อไม่มี โอเคเรียบร้อย โอ้เก่งมากเลย <laughs> บ้าวะ
ไม่กินเลย
ฮะ
กินเลย
เรียบร้อยแล้ว มีขนมกินไหมขนม ลอดช่องไทย
พี่หนุ่ยทำ
พี่หนุ่ย พี่หนุ่ยเอาลอดช่องมาให้ กินปะ
ช่องไทย
มามา
สวัสดีค่ะ พ่อกินข้าวอิ่มแล
ยาย้
ว
ยายกินอะไรมาป่ะ
แม่กินขนมจีน
นี่
ขนมจีนน้ำน้ำเงี้ยว หนูซื้อมาให้
แม่กินขนมจีนน้ำ
ฝนตกอ่ะ
เงี้ยวฝนหยุดแล้ว สวัสดีค่ะ พ่อกับแม่ทานข้าวเย็นอิ่มแล้วนะคะ
ฝนตก
ฝนตกฝนตก ฝนตกแรงมาก ขอบคุณที่เข้าใจเข้าใจให้นะคะ ตกแล้วหยุดแล้วเรียบร้อยมั้ง หรือว่าลงโป๊ะโป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ พ่อต้องนั่งก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นกรดไหลย้อนนะ เออ เดี๋ยวเอาขึ้นมา
เรามีธูปมงคลให้อีกสามดอกนะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมอนไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็นไปข้างหน้าเอ็นไปข้างหน้า ไหลไหลไหล ไหล อ่ะพิงพิงพิงลงมาเอาพิงลงมา พิงพิงพิงลงมา ไหลไหลไหล สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนสินค้านะคะจิ้มไปที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะ
รีโมทไปไหนนะ ดูช่องอื่น
รีโมทไหม อ่ะมันเบาอ่ะ
เดี๋ยวดูช่องอื่น เดี๋ยวดูนี่ก่อน
เอาปิดเสียงเลย
หลีเสียงมันไลฟ์สดอยู่
มีเสียงอ่ะ
หลีแล้วมันหลีแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่เข้าจอเข้าใจให้ค่ะ ขอบคุณที่กดแชร์เข้าจอเข้าใจให้ สองพันหนึ่งร้อย ไลค์นะคะขอบคุณค่ะ พ่อพักสายตา <laughs> พ่อพักสายตาแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ